เฮ้ยนายโยโย่เฮ้ยเพื่อน What's up เฮ้ยว่าไง What's up man What's up เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวแตกอย่าเดี๋ยวทุบนะทุบนะเดี๋ยวทุบนะ
เฮ้ย แลมโบ้เว้ยแลมโบ้เว้ยยิงปืนขึ้นฟ้าเว้ย ยิงปืนขึ้นฟ้า มันย้ำแค้นเรา มันกดขี่ข่มเหงเรา มันดูถูกเราเฮ้ย คนเนี้ย อ่ะมันคงถึงเวลาแล้วนะพวกเราที่เราจะไปเอาคืนช่างกลล็อกกี้ฟอร์ดกันทุกคน มันกดขี่ มันข่มเหง มันดูถูกสถาบันพวกเรา เพราะฉะนั้นเราจะไปฆ่ามัน เราจะไปเอาคืนพวกมัน เราจะทำให้มันรู้ ว่าพวกเรามีประสิทธิภาพ มีฝีมือในการฆ่ามากมายขนาดไหน
อ้าว
เราจะทำให้มันหลาบจำ โอเค ไป
อยากลองกับเด็กช่าง
<laughs>
มึงฟันกูทำไมไล่แล้วไล่แล้ว
โอ้ยตายสัตว์มึงจะเอาอ่ะจะเอาอ่ะ ไป
เด็กช่าง
จะเอา
เด็กช่าง
เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ไอเด็กช่างมันตีกันเอง
ไอ้เหี้ยแม่งตายละ
ตีกันเองเหรอ
มาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ยซิก
โอ้ยซิกเลยว่ะ ไอ้เหี้ยซิกเลยว่ะเอาดิเอาดิ
ซิกตัวเปล่า
เอาดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งตัวเก่าเลย กูจำมึงได้นะไอ้สัตว์กูจำมึงได้นะ ฮะ ทับหน้าทับหน้าไปเลยทับหน้า
ไปเลยไปเลย
ไปเลยทับหน้า
เลยมีเดียด้วย
เด็กช่าง
เฮ้ยมึงจะเอากับเด็กช่างเหรอ เอาไง เอาเปล่า เอาเปล่ากูเด็กช่างเลย โอ้ย ไปมาสองเลย
โอ้เด็กช่างแนวหน้าไปไหนหมดอะ
เฮ้ยเด็กช่างแนวหน้ามาดิเด็กช่างแนวหน้าอุ้ย ฟามัสว่ะฟามัสว่ะ
แนวหน้าตายคนแรกแล้วพี่
หมอบดิสเลยแนวหน้าตายคนแรก
ไปเด็กช่างลุย ลุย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 อย่าไปกลัว บวกบวกบวก
มันเล็ง
โอ้ยดูให้
อีกตัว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 ฟัง
ไปไปไป ไอ้เหี้ยคุณดำคุณดำคุณดำ เอาเว้ยเอาดิเอาดิไอ้สัตว์มา เอายังไงยังไงมึงเลือกยิงได้เลยอ่ะมึงเลือกยิงได้เลย มึงจะยิงตัวไหน
ยิงแม่งเต็มหน้าเลย
เอาเหรอไอสัตว์ military อะ military เหรอไอ้เชี่ยแม่งเล็งกูแน่เลย
ลอตเตอรี่ฮะ
โอ้ยไอ้เชี่ย เอาเหรอมึงเอากับกู เอา
มันจะตายไหมนะ
อุ้ยแม่งเอาแบ็ควีเอสมาด้วยว่ะ เอามาทำไมวะ เอาอุ้ยเชี่ยแม่ง อุ้ยเชี่ย โอ้ยตัวนี้แม่งเอาว่ะ
เฮ้ยคุณตีฟ
ตัวนี้แม่งเอาว่ะ
นี่ไงเกิดแล้วตัวนึง
เขาไปดิ
เฮ้ยคุณดำคุณดำคุณดำ เฮ้ยเชี่ยโอ้ ไม่
พร้อมกันเลยทีเดียว
เด็กช่างเฮ้ยเด็กช่างเร็วเด็กช่างวิ่งใส่ดิเฮ้ย โอ้ไอเหี้ยมาเยอะเลยทีนี้โอ้โห
มาเยอะเลย
มาเยอะเลยอ่ะ โอ้ยเชี่ยแม่งเด็กช่างไปกี่คนก็ตายหมดว่ะโอ้ยเชี่ยแม่งอย่างเยอะเลยว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเด็กช่างถอยก่อน
วิ่งดิไปไหน
แล้วกูต้องฆ่ามึงให้ได้วันเนี้ยเฮ้ยมารวมตัวกันหน่อย
เกือบตายแล้วเฮ้ย
มารวมตัวกันตรงหินโง่ให้แล้วๆพวกเราอะฝั่งนู้นแม่งมวยกัน ไม่โอ้ยเฮ้ยเด็กช่างตายอีกละ ไม่ มึงกดดันกูไอ้เหี้ยมันกดดันเฮ้ยพวกเราปืนไว้
ไอ้พวกนี้ทำอะไรวะเนี่ย
วอ
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยให้มันรู้ ให้มันรู้เด็กช่างอย่างเรา นอน โอเคดีมากพวกเรา
ยิงมายิงกลับเว้ย
เอ้ยมาไม่ฟันกูตายไอ้สัส
เฮ้ยหลังเข้า
สองแว่นกูหาย
หลังเข้าหลังเข้า โอ้ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเด็กช่าง
ตาย
เข้าหลังเข้าหลังหลังเข้าเข้า
เด็ก
ตูนของ
โอ้ยได้ไอ้ขาวเว้ยพี่ผมยิงได้ไอ้ไม้
ตูน
ไอ้เลย ล่วงเด็กช่างล่วงใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ได้แอม
เอาแล้วตรงไหนที่เรายิงได้
ใครได้
เก็บไว้ก่อน
ตรงไหน
เฮ้ยเด็กช่างแม่งเอาแล้ว
โอ้ยเกิดหน้าเมืองเต็มเลย
เริ่มเก็บปืนมายิงกัน
เกิดหน้าเมืองเต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยเป่าหมีกูอยู่ไหนวะ
เด็กช่างฆ่าได้ก็ต้องใช้ปืน
แล้วของนี้ต้องเก็บได้ไหมเนี่ย
ได้เฮ้ยคุณที่ได้ไอผมได้ครับคุณ
ไอเลย
ไอขาวยิงพี่แต่ได้ใครอ่ะปืนหาย
ไอ้ไม่มีเลยดูดของไม่ดูกันเลย
ไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
เอาตัวเกิดก่อนค่อยดูด
ตาย
ไหน
ตายอุ้ยเกิดตรงนี้ก็มี
บันไลเลยเนี่ยสามแยก
บันเทิง
เอาแล้วล่ะเด็ก
มันไปตามพวกมันมาเปล่า
น่าเสร็จแล้ว
พวกแม่งเยอะ
พวกตามพวกมาโคตรเยอะทีเนี้ยถ้ามันใช้ปืน
วิ่งไป
เอาเด็กก่อนที่มียา
ไอ้โดนตรงข้ามมันเอง
ตาย
เฮ้ยเฮียแม่งมีปืนว่ะ
อู้เพียบเลย
กูเพียบเลย
ต้องจัดเต็ม
อุ้ยโดนมีคนตาย
เอาดิเอาดิเอาดิลบ125
โอ้ยมันมาแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ยเอาเว้ยเด็กช่างรักจริงเว้ยเด็กช่างรักจริงเอาตายไปเอาดินัวมากอะตอนเนี้ยจุดเกิดอะ
นัวมาก
แต่
ไม่ลงมาอีกแล้วโอ้โห
เดี๋ยวนะตกลงนี่
เด็กช่าง
จริงเหรอ
ชักจะไม่ใช่เด็กช่างแล้วตอนนี้ ชักจะเป็นทหารแล้ว จ้วงไม่
เนี่ยมันจะจ้วงกันเอง
มันมีปืนมันมีปืน
เฮ้ยไหนวะ
ต่อยผมแล้ว
เอาเหรอเอากับเด็กช่างเหรอฮะ ตายแล้วหนึ่งเฮ้ยโอ้โหปืนยิงแล้ว เฮ้ยเอา
ยิงกันนัว
บนเขาบนเขา
เอาสิเอาสิฮะมึงยังไงมึงยังไง เฮ้ยผิดโทษโทษโทษอุ้ยสกาฟ้าโอ้โหแม่งเล็งกูแล้วเล็งกูแล้ว
อ้าวไปนู่นแล้ว
เล็งกูละปืน
ระเบิดระเบิดได้ได้
อุ้ย
เฮ้ยกูเกือบตาย
โอ้มึงโดนปิงปองแล้วมิก
ไปลุยลุยเด็กช่างลุยต่อ โอ้โยโยโย เฮ้ยเด็กช่างเด็กแรปเด็กแรป
วัดซับวัดซับ
วัดซับวัดซับ
เราเต้นดีกว่าเราเต้นดีกว่า
โยโย
เปิดเพลงเปิดเพลง
เปิดเพลงนี้
โยโย
โยโย เฮ้ยคนหน้าเมืองคนหน้าเมืองไป
ไปไป
เฮ้ยหินไฟ
คุณติ๊บ
แดงก่อนแดงก่อน
เฮ้ยเอาแดงก่อน
เฮ้ยเราเป็นแล้ว
เฮ้ยแล้วโอ้โหปาระเบิดนำมาเลย
ระเบิดปิงปอง
ระเบิด
ตัวเป้าตัวเป้า
บอกให้
เฮ้ยเดี๋ยวคุยกับมันคุยกับมัน
เปอร์อยู่ไหนแรปเปอร์
เฮ้ยคุยกับมันอย่าเอาล้อม
อย่าให้มันออกพี่
เฮ้ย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  ถ้าไม่อยากตายอ่ะ เฮ้ยเชื่อแม่งตีมึงสู้อ่ะกูไอ้เหี้ย
กึ่งสุดด้วยนะกู
เด็กแรปเด็กแรปแม่งตายเหี้ย
ไอ้บ้าตายแล้วเหรอ
เด็กแรปตายวะโอ้เด็กแรปตายวะ